ค่ะช่วงนี้น้ำเยอะนะคะมดก็คงรู้สถานการณ์นะคะว่าน้ำอาจจะท่วมนะคะก็พากันชักธงชักแถวเดินเข้าบ้านกันเป็นทิวเป็นแถวนะคะวันนี้ยายแมวมีทางออกให้กับเพื่อนๆนะคะในการกำจัดและป้องกันมดนะคะที่จะนำขบวนเข้ามาอยู่ในบ้านของเรานะคะแบบง่ายๆค่ะสวัสดีค่ะพบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะกับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะไม่ยากค่ะถ้าเราจะกำจัดมดที่เดินขบวนหรือชักขบวนเข้ามาในบ้านเรานะคะด้วยน้ำส้มสายชูนะคะเราจะทำยังไง และทำแบบไหนเดี๋ยวเราไปลงมือกันเลยค่ะ ค่ะและวัสดุที่เราจะนำไปกำจัดมดนะคะนั่นก็คือน้ำส้มสายชูนะคะวิธีการก็ไม่ยากนะคะเราจะนำน้ำส้มสายชูนะคะไปผสมกับน้ำเปล่านะคะเรามาดูวิธีการกันเลยค่ะเราจะใช้น้ำส้มสายชูนะคะประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆใส่กระป๋องฉีดพ่นนะคะเพื่อนๆก็กะเอาได้เลยค่ะ2ช้อนโต๊ะค่ะใส่ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยน้ำเปล่านะคะประมาณ1แก้วก็ประมาณ200ถึง250มิลลิลิตรนะคะใส่ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเขย่าให้เข้ากันนะคะ การที่เราจะนำไปกำจัดมดที่เดินกันเป็นแถวนะคะเราก็จะต้องคอยสังเกตดูว่ามันเดินมายังไงมาจากทางไหนนะคะเพื่อไปกำจัดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ โดยน้ำส้มสายชูกับน้ำเปล่านี้นะคะเสร็จแล้ว เราก็จะนำไปฉีดบริเวณที่มดเดินผ่านนะคะมดได้กลิ่นนะคะเขาก็จะไม่เดินกลับมาทางเดิมนะคะเพราะว่ามันจะตามกลิ่นที่มันเดินทางเดิมนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะคอยสังเกตประจำนะคะว่ามดเดินไปทางไหนนะคะเราก็จะนำไปฉีดบริเวณทางนั้นนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะง่ายไหมคะในการกำจัดมดเดินเป็นแถวเป็นขบวนนะคะด้วยน้ำส้มสายชูนะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะค่ะสิ่งไหนมีประโยชน์สิ่งไหนดียายแมวก็จะนำมาเสนอค่ะ